มาอีกแล้วสาวน้อยตากลม <laughs> สาวน้อยตากลมผมหมามาอีกแล้ว มื้อนี้มาอยู่ใต้ตารางเฮียน คือบ่คือตารางเฮียนบ้านเฮาว่ะคล้ายๆกันเลย พาไปเบิ่งวิธีการถอนมันฝรั่ง ถอนแบบใส่รถแทรกเตอร์ อันนี้คือถอนเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้ว ผลผลิตปีนี้แบบเกินคาด มันใหญ่เกิน เพราะว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันฝรั่งบ่ได้ใหญ่ขนาดนั้น อันนี้คือเก็บมาแล้ว คันแม่นบ้านเฮาก็คือเกี่ยวข้าว เอาข้าวขึ้นเล้าประมาณนี้ <laughs> นี่เอาข้าวขึ้นเล้า อยู่ข้างหลังนี่ล่ะ อยู่ข้างหลัง ปีนี้ได้ 11 สอบ <laughs> แบ่งกันแล้ว ให้เขาเจ้ามาเก็บซอย เก็บผู้เดียวบ่ไหว ผลผลิตอะ มันใหญ่ มันใหญ่เกิน มันใหญ่เกิน มันใหญ่เกินพ่อเกินแม่ มันใหญ่เกินกว่าพันธุ์ที่เฮาเอามาปลูก คือเฮาปล่อยไปโดนประมาณนี้ แล้วก็ข่าวพยากรณ์อากาศนี่คือจะมีฝนตกต่อเนื่อง แบบตกแบบ ช่วงนี้ภาคเหนือคือเจออุทกภัยน้ำท่วม พวกถนนหนทางการคมนาคมขนส่ง พวกทางรถไฟก็คือทางรถไฟขาด ที่บ่เคยได้เห็นข่าวหรือว่าเคยเห็นก็คือทางภาคใต้เนาะ ภาคใต้สวีเดนจะเห็นหลาย ก็คือข่าวพวกนี้ เวลามีน้ำ มีฝนตก มีน้ำท่วมอิหยัง ภาคเหนือบ่ค่อยเจอ แต่ปีนี้คือแบบถนน การคมนาคมทางรถไฟ ด้านรถไฟอะ มันขาดเป็นแถวๆเลย แล้วก็จะมีฝนตกก็เลยต้องฟ้าว ต้องฟ้าวเก็บ ที่เก็บอะ ที่เก็บมันฝรั่งอะ อุณหภูมิยังบ่ได้ เพราะว่าอากาศยังบ่ได้หนาวขนาดนั้น มันบ่สมควรสิเก็บ แต่ถ้าปล่อยไว้ก็คือหัวมันก็จะเน่า เพราะมันใหญ่แล้วไง ถ้าฝนตกมา ฝนตกมาบัดนี้ก็จั่งใดล่ะ แช่ก็จะเป็นแบบน้ำขังอิหยังซี้ หัวมันฝรั่งก็จะเปื่อย ก็จะเป็นแบบ เป็นเละๆอะ คือจั่งใดก็ต้องถอนไว้ก่อน ก็คือเอาไว้ข้างนอกก่อน เพราะว่าอุณหภูมิข้างนอกก็คือยามคืน มันก็ยังเฉียดๆติดลบอยู่ยามคืน บางมื้อก็คือติดลบประมาณนี้ ก็คือกองไว้นี่แหละ ข้างนอกนี่แหละ ยังบ่ฮอดเวลาเอาเข้าไปใต้ห้องใต้ดิน เพราะว่าอุณหภูมิยังบ่ได้ ก็คือปล่อยไว้ข้างนอกก่อน อากาศจะเย็นกว่าประมาณเนี้ย ผลผลิตปีนี้มีแต่รุ่นเนี่ย รุ่นที่แบบว่าเขาส่งเข้าโรงงานเพื่อจะเฮ็ดมันฝรั่งอะ พวกจะเฮ็ดไอ้เป็นมันฝรั่งแผ่น หรือว่าเป็นพวกพรมฟรีซ เป็นพวกไอ้ที่ขายตามร้านแฮมเบอร์เกอร์อิหยังประมาณนี้ <laughs> เฟรนช์ฟรายแหม รุ่นใหญ่ๆจั่งซี้เลยนะ คือรุ่นจั่งซี้ เวลาเราไปต้มน่ะ เปลืองไฟก็เปลือง มันสุก มันนานสุก สุกยาก เอาไปเฮ็ดอิหยังก็แบบ คือพันธุ์ที่เอามาปลูกอะ มันบ่ได้ใหญ่ขนาดนี้ไง ก็คือพอต้ม พอกินประมาณเนี่ย อันนี้คือเก็บเข้ามาแล้ว แต่ว่าสิพาไปเบิ่งวิธีการไถ วิธีการเก็บ อันนี้คือเฮ็ดแบบครัวเรือนเนาะ แบบแค่เฮ็ดบ่กี่คูเอง 10 กว่าคูประมาณนี้ บ่แม่นว่าใส่แบบ คือปีที่แล้วที่พาไปเบิ่ง บ่แม่นแบบนั้น ก็คือแบบใส่รถไถน้อยๆ รถไถเก่าๆ อิหยังประมาณนี้ สิพาไปเบิ่งวิธีการเก็บว่ารถไถเก่ามันสามารถมีประสิทธิภาพ มีคุณภาพในการไถ หรือว่าเก็บมันฝรั่งได้แบบใด สิพาไปเบิ่งวิธีการนะ แต่ว่าอันนี้คือผลผลิตอะเก็บแล้ว กองแล้ว นั่งเซาเมื่อยแล้ว ไปเบิ่งวิธีการไถ วิธีการถอนมันฝรั่ง เขาถอนกันแบบใด ใส่รถเก่าๆ รถไถเก่าๆ ฮ้างๆ <laughs> มันยังสตาร์ทติดบ่ อิหยังประมาณเนี้ย ไปชมกันค่ะ ไหนไหน มีแอลด้วยเหรอเธอ ฝรั่งฝรั่งปวดแอว <laughs> ลิซ่าปวดแอว เสร็จแล้วสิ้นสุดสำหรับมันฝรั่งปีนี้ เบิ่งในหัวใหญ่ๆหัวใหญ่ๆที่มันเป็นแบบ โดนเครื่องมือที่มันโดน เป็นจั่งใดเป็นแผลนิดๆหน่อยๆสิคือบ่เอานะ แบบจั่งซี้ก็ เนี่ยแบบนี้แบบ คุณพ่อคุณแม่พันธุ์เนี่ยแบบนี้ คือถ้าเราเอาไปเฮ็ดเป็นมันฝรั่งทอดอะเฮ็ดเป็นเฟรนช์ฟรายหยังซี้ได้เลยนะถ้าเฮ็ดตอนนี้นะแต่ถ้าใส่ถุงหรือว่าเก็บไว้เนี่ยคือแบบมันก็จะเละ <laughs> แล้วก็จะเป็นน้ำมันก็จะไม่น่ารับประทานเยอะเลยมีแต่หัวใหญ่ๆเนี่ยถ้าเสีย นี่นะถ้าเสียแบบนี้ คือทิ้งค่ะ ทิ้ง มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทิ้งหัวใหญ่ๆทิ้ง ถ้าสมมุติว่า เฮ็ดกินตอนนี้เลยโอเคได้แต่ว่าถ้าเอาไปใส่ในถุงหรือว่าเก็บรวมกับเพื่อนๆที่ว่าสิกินทั้งปีน่ะบ่ได้ มันก็จะชวนให้เพื่อนๆปลาตัวเดียวเน่าหมดของประมาณนี้เลย เรียบร้อยโพทาติสมันฝรั่งสำหรับปีนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ได้11ถุง ได้ทั้งหมด11ถุง เว้าซื่อๆนะ มันฝรั่งแต่ละปียายไพบ่ได้กินมันฝรั่งขนาดนั้นนะ ถุงเดียวเนี่ยถุงจั่งซี้คือจั่งเราซื้อมา ตามห้างหรือว่าตาม ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยถุงเดียวกินได้หมดปี แต่ที่เราปลูกหรือว่าเราปลูกได้หลายจั่งซี้ก็คืออย่างน้อยๆเด็กน้อยก็ได้ร่วมกิจกรรมหรือว่าได้ พาเขาเฮ็ด กิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้เด็กน้อยได้มีส่วนร่วมนำประมาณเนี้ยอันนี้คือเก็บมาแล้วนะผลผลิตปีนี้ก็จะประมาณนี้ก็คือ เอาไว้ข้างนอกก่อนเพราะว่าอุณหภูมิในห้องเก็บอะยังบ่ได้ ยังบ่ถึงขนาดว่าติดลบปานนั้น ก็คือกองไว้แบบนี้แหละนี่คือผลผลิตมันฝรั่งปีนี้ ลูกใหญ่ๆหัวใหญ่ๆใหญ่เกิน ใหญ่หลายก็ เปลืองไฟจ้ะเวลาเฮ็ด <laughs> เฮาบ่ได้เอาแบบจั่งใดล่ะ บ่ได้เฮ็ดเป็นแผ่นเฮ็ดเป็น มันฝรั่งขบเคี้ยวนะประมาณนี้